ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะค่ะมื้อนี้กลับมาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับน้องพิมพ์เนาะค่ะ น้องพิมพ์นี่เพิ่นฝันเห็นแม่ใหญ่เนาะค่ะแม่ใหญ่เพิ่นที่เสียชีวิตไปหลายปีแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วกับน้องพิมพ์นี่เพิ่นก็ ฝันว่าแม่ใหญ่เพิ่นนี่ก็ ไปอยู่บนฟ้าเพิ่นว่าเนาะค่ะมันเหมือนอยู่บนฟ้าเพิ่นก็ใส่สุดขาวเนาะค่ะ ใส่สุดขาวกันทุกคนเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจังใดเนาะค่ะความฝันของน้องพิมพ์กับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันกับน้องพิมพ์พร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพิมพ์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องพิมพ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับน้องพิมพ์เนาะค่ะได้ยินข่าวมาว่าน้องพิมพ์นี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์นี่สิเป็นไปเป็นมาจังไดก็ให้เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะน้องพิมพ์ฝันว่าจังไดคะ
ว่าสิฝันมื้อคืนวันพระวังสองสามมื้อว่าหั้นเนาะค่ะ อัน ฝันเห็นอันนั้นนะค่ะฝันเห็นยายผู้เพิ่นเสียไปน่ะนะค่ะแม่ใหญ่อะนะบ้านเฮาก็เอิ้นแม่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันเห็นแม่ใหญ่เพิ่นเสียผู้เพิ่นเสียไป เสียไปก็หลายปีแล้วเด้ค่ะ แต่หนูอยู่ป .หก เนาะค่ะป .หก ก็สิบสองปีเนาะค่ะเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็หนูก็อายุยี่สิบสามปีมันก็หลายปีแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สิบเอ็ดปีแล้วเนาะน้องพิมพ์เนาะ
ค่ะบ้านนี้บ่เคยบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อเด้อค่ะ อาจสิว่าบ่ฝันก็บ่แม่นเด้อค่ะก็เคยตอนเพิ่นตายใหม่ๆตอนเพิ่นเสียใหม่ๆก็ฝันอยู่เทื่อหนึ่งน่ะนะค่ะ
อืม
บัดนี้ก็มาผู้นี้ก็มาฝันเห็นอีกก็บ่ได้คิดบ่ได้หยัง นำเพิ่นเด้อค่ะบ่ได้ว่าคิดฮอดคิดหยังนำเลาหลายปีแล้วเนาะค่ะเนาะ
อืมค่ะ
บัดนี้ คืนนั้นน่ะฝันว่าเพิ่นมาหาค่ะ มาหามาเล่นนำ มาชวนไปอยู่นำแล้วก็
เอามาส่วนไปอยู่น้ำพร้อม
มาชวน ค่ะแล้วก็มาชวนไปเล่นนำ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็บ่ได้ตอบดอกว่าสิไปอยู่นำแต่ว่า
อืม
แฮ่งประมาณว่า แต่ว่าสิไปเมืองหม้องไปเล่นนำอยู่นั่นนะค่ะไปเมืองหม้องเพิ่นอยู่นั่นนะค่ะ
อืม
มันก็บ่คือผีเนาะค่ะเนาะก็คือคนบ้านเราเว้ากัน
ค่ะ เป็นเหมือนมาเพิ่นบ่ทันได้ตายเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไป ไปแล้วแล้วก็ ไปฮอดน่ะก็พ้อแต่ผู้หญิงผู้ชายเพิ่นใส่ชุดขาวเต็มไปหมดเลยนะคะ
อืม
ก็รวมกับแม่ใหญ่เจ้าของนั่นล่ะค่ะก็ใส่ชุดขาวคือกัน
ค่ะ
บัดนี้ก็ ยามไปทางใดก็สะอาดหูสะอาดตาไหมคะมันขาวไปหมดน่ะนะคะ
อืม
ก็ไปเพิ่นก็บอกว่านี่ล่ะหม้องแม่อยู่น่ะนะค่ะ
อืมเป็นวัดหรือเป็นจั่งใดเพิ่นใส่ชุดขาว
มันเหมือนบ่เป็นวัดเด้อค่ะ เป็นเหมือนแบบขาวๆไปหมดเลยก่อนสิ ก่อนเพิ่นสิตอนแต่ตอนเพิ่นยังเป็นคนน่ะนะคะเพิ่นก็มักอยู่ในศีลในธรรมเพิ่นนั่นล่ะค่ะ
อืม
มักเข้าวัดเข้าวาจั่งซี้
แม่นค่ะวันพระใส่บาตรปกติเพิ่นนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันศีลก็ไปวัดนั่นนะค่ะบัดนี้ก็ฝันมาฝันจั่งซี้ก็เห็นเพิ่นใส่ชุดขาว ผู้อยู่นำก็ใส่ชุดขาวอะนะค่ะ
บริเวณรอบรอบนี่บ่เป็นบ้านบ่เป็น
บ่มีบ้านบ่มีกกไม้
สิว่าเป็นป่าก็บ่แม่น
ค่ะบ่
เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่แบบแนมเบิ่งแล้วขาวไปเบิด
แม่นค่ะ อาจจะเป็นเมืองฟ้าเมืองสวรรค์เพิ่นก็อาจจะ
อ๋อ
อืมค่ะค่ะ
เป็นไปได้อะนะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็พาก็พาไปตีระฆังทองค่ะ ระฆังก็สีทองบักงามเลยล่ะค่ะ
อ๋อ
ระฆังน่ะเก้าหน่วย
อืม
ตีไปตีไปตีไป มันระฆังน่ะเก้าหน่วย ตีดังแค่เจ็ดหน่วย อีกสองหน่วยบ่ดังค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
ตีไปเบิดแต่บ่ดังเบิดทุกหน่วย
ดังหมดซุหน่วยค่ะ ยกเว้นสองหน่วยสุดท้ายบ่ดังค่ะ
อืม
สองหน่วยสุดท้ายบ่ดัง
ค่ะ
เจ็ดหน่วยที่แรกนั่นดัง
ค่ะ บัดนี้ก็เลยถามแม่ใหญ่ว่าเป็นหยังมันคือบ่ดัง เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็บ่ปากนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าดังเถอะถ้ายังถามคืออยู่เลยค่ะ ว่าตีดังอยู่บ่นั่นนะหนูก็ว่ามันบ่ดังสองหน่วยสุดท้ายหนูว่านั่นนะ
ค่ะ
ระฆังทองนี่หน่วยใหญ่บ่
ก็ หน่วยใหญ่งามค่ะเหลื่อมสีทองเลยล่ะค่ะ
เพิ่นสิเอาหอยเอาหอยไว้
ค่ะห้อยเป็นเส้นลงไปนั่นนะค่ะ
อืมค่ะ
บัดนี้ก็ถามเพิ่น คุมถามเพิ่นเพิ่นก็บ่ปากอะนะคะว่าเป็นหยังคือมันคือบ่ดังอะนะ
อืม
บัดนี้คนนั้นเหมือนอยู่กันสองคนน่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคนที่อยู่ทางอันนี้ขาวๆนั่นใส่ชุดขาวนี่มันบ่เห็นเราเหมือนเราอยู่กันแค่สองคน แต่ว่าเราน่ะเห็นเขา
อ๋อ
ความรู้สึกเขาบ่เห็นเราแต่ว่าเราเห็นเขาเบิดทุกอย่าง
เห็นกัน ค่ะ ค่ะ เหมือนย่างสวนกันหลบไปหลบมาบ่เว้าบ่หยังแล้วก็บ่กล้าถามน่ะแหมค่ะ
อืม
ค่ะ
เขาก็บ่ถามเราก็บ่กล้าถามเขาน่ะแหมค่ะ
ค่ะ
น้องพิมนี่ก็ไปกับแม่ใหญ่สองคน
ค่ะ เพิ่นก็ว่าแม่ก็อยู่จั่งซี้ล่ะนั่นนะค่ะ
ค่ะ
ก็เลย อั่น ถามเพิ่นว่าอยู่ม่วนบ่นะ เพิ่นก็ว่าอยู่ม่วนบ่เจ็บบ่ปวดนั่นนะค่ะ
อืม โอ้เพิ่นว่าบ่เจ็บบ่ปวด
ค่ะ
ค่ะ หนูก็เลยสะเดิดตื่นขึ้นมาสะเดิดตื่นขึ้นมาก็มีไห้แหน่ล่ะค่ะเนาะคิดฮอดหลายปีเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
พวกเพิ่นใส่ชุดขาวนี่พวกผู้ชายกับผู้หญิงปนกันเลยบ่
ค่ะ ปนกันมีเทิงหนุ่มมีเทิงเฒ่ามีหมดค่ะ
อื มค่ะเทิงผู้หญิงเทิงผู้ชายเทิงผู้เฒ่าเทิงผู้หนุ่ม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าแล้วจากงานอยู่บ้านนี่พอดีก็สิ ยามมื้อเช้าก็สิไปใส่บาตรให้เพิ่นอยู่นะค่ะบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อนะค่ะ
ค่ะ
ในความฝันของน้องพิมนี่รู้สึกบ่ว่ายายเสียไปแล้ว
มันก็ในความรู้สึกก็บ่คิดล่ะค่ะว่าเสียเนาะค่ะ
ค่ะ
ใน
แต่บัดพอมันมาสะเดิดตื่นขึ้นมาแหน่มันก็คิดฮอดแหน่อยู่เดะล่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
คือตอนนั้นน่ะดีใจ
ค่ะ ดีใจได้เห็นค่ะ
ได้พ้อ ค่ะ บัดนี้มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะน้องพิมเนาะ ถ้าให้น้องพิมตีตัวเลขจากความฝันนี่สิตีตัวใด
ระฆังน้องพิมพ์สิตีเป็นนำระฆังเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
อันระฆังเก้าหน่วยเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตีบ่ดังก็สิอาจเป็น อัน เก้าสองนั่นนะค่ะ
เก้า เก้าสองบ่น้องพิมพ์
ค่ะระฆังเก้าหน่วยบ่ดังสองหน่วยหรือผู้ใดสิตีเป็น เจ็ดสองก็ได้อะนะค่ะ
อืม
แต่ว่าก็สิน้องพิมพ์ก็มักแหน่อยู่ก็คืออายุแม่ใหญ่เนาะค่ะ ตอนเพิ่นเสียไปเพิ่นห้าสิบเก้าปีค่ะ
ห้าสิบเก้า
อ๋ออายุ อายุ
ค่ะ
แม่ใหญ่ก็ห้าสิบเก้าปีแต่ว่าตัวเลขที่น้องพิมพ์ตีนี่เก้าสองเจ็ดสอง
ค่ะห้าสิบเก้าปี ค่ะ
ถ้าสามตัวนี่มีบ่น้องพิมพ์
สามตัวอาจจะเป็น เก้าสองเจ็ดไปจั่งซั้นนะค่ะก็อันลองอันนี้เบิ่งนะค่ะท่านเพิ่นคิดจั่งใดท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งจั่งใดเพิ่นตีจั่งใดก็บอกแน่นั่นนะค่ะ
ค่ะ
เก้าสองเจ็ด
ค่ะ ระฆังเก้าหน่วยเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตีดังเจ็ดหน่วยบ่ดังอีกสองหน่วยเนาะค่ะ
บัวรังสองหน่วย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของน้องพิมพ์ค่ะ ที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมแปลได้ตัวใดหรือตีได้ตัวใดก็ฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นแนวทางให้แก่ท่านผู้ชมท่านอื่นนำแหน่เด้อค่ะ คุณยายนี่เพิ่นเสียตอนอายุห้าสิบเก้าเนาะค่ะเนาะน้องพิมพ์เนาะ
ค่ะ ตอนอายุห้าสิบเก้าปีพอดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะความฝันของน้องพิมพ์มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่ค่ะ บ่ค่ะ
มีเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณน้องพิมพ์หลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันให้กับท่านผู้ชมของเฮาค่ะและขอให้ท่านผู้ชมของเฮานี่โชคโชคหมานหมานถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องพิมพ์ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งสีผ้าท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของน้องพิมพ์เนาะค่ะ น้องพิมพ์นี่เพิ่นฝันเห็นแม่ใหญ่เพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเห็นยาย เพิ่นฝันว่า ยายเพิ่นนี่สิใส่สูทขาวเนาะค่ะ อยู่เหมือนบน เทิงฟ้าเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมอยู่ก้อนเมฆเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็ใส่สูทขาวเบิดทุกคนเพิ่นว่าอยู่ในหันเพิ่นว่า อยู่ในหันก็มีผู้ชายมีผู้หญิงเนาะค่ะ รวมๆกันก็ใส่สูทขาวเนาะค่ะ ตัวเลขของน้องพิมพ์นี่ก็ เก้าสองเจ็ด เก้าสองเจ็ดสอง อายุยายเพิ่นกะห้าสิบเก้าปีเนาะค่ะ ก่อนเสียชีวิตเนาะค่ะ กะสิบเจ็ดมกราสองห้าหกเจ็ดค่ะ กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ